ก็ขอกราบสวัสดีครับผมพบกับผมนะซอมิดเนาะ มีคน request มาไอ้นี่ว่า ขอไอ้วิธีการอัพ node แบบละเอียด แล้วก็ จีเวล นะครับ node ผมเลยก็คือว่าเนี่ย ช่วงต้นเกมผมจะเอานี่เลย ความเร็ว projectile ผมอัพขึ้นมานี่ถึง node นี่ แล้วก็อัพไล่มานี่ พอได้ตรงนี้ปุ๊บอาจจะอัพตรงนี้ก็ได้ อัพเป็นหลบ จะช่วยให้คุณแบบโดนมอนตีน้อยลงเนี้ยในช่วงต้นเกมนะ อัพไป อัพไป อัพมาถึงนี่ นี่ อันนี้นี่คือถ้าคุณเวลประมาณสัก20 แล้วเข้าเซตเทมาได้แล้ว เป็นไปได้อยากให้คุณไปผ่านเซตเทมาเพื่อเอาแต้มก่อนนะ แต้ม1กับ2 1กับ2อัพปาขวดก่อนเลย skill หากิน พอเราได้ขวดปุ๊บ เราก็จะเวลง่ายเลย อัพมา อัพนี่มาเลย ทำ damage เนี่ย เพิ่ม damage พิษ อัพมา node 2 node นี้ อัพมายาวๆ พอ มาถึงจุดจุดหนึ่ง อันนี้ความเร็ว ความเร็วในการโจมตีก็คือทำให้เราปาขวดไวขึ้น ปาขวดไวขึ้น แล้วก็ได้ dex ด้วย ติด dex อัพมา พอถึงจุดจุดหนึ่งที่เราเปลี่ยนของสักประมาณ 40 เนี่ย เราอัพมาเรื่อยๆ แต้มที่เราขาดอะไร ก็คือว่าเราอะ เน้น node พวกนี้ก่อน เส้นพวกนี้ มานี่ มานี่ ขึ้นนี่เลย พอ ถึงช่วงที่เราจะเปลี่ยนของ เรามีซองธนูดีๆ วกกลับมาอัพนี่แหละครับ เพิ่มประสิทธิภาพซองธนู เหมือนที่ผมบอกว่าสายเราอะเป็นสายที่ซองยิ่งเก่ง เรายิ่งโหด เพราะว่าธนูเราอะมันเป็นเพิ่มโบนัสของซองธนู ซองยิ่งโหด เรายิ่งเก่ง damage เราก็จะเพิ่มแบบพรวดพราดเลย <coughs> เราก็อัพมา เนี่ย อัพขึ้นมาเลย อัพขึ้นมานี่ อันนี้ความเสียหายคิเรายังก่อนก็ได้ เราอัพขึ้นไปก่อน อัพ node ขึ้นมา นี่ แวะมาอัพนี่ ความเสียหายมือเปล่า ปาขวดของเราคือทำ damage มือเปล่านะครับ ทำ damage มือเปล่า มีผลด้วย อ่ะ เดี๋ยวผมลองรีให้ดู นี่นะ 47086 เอาออก เห็นปะเหลือ4 เหลือ 42 damage มือเปล่าก็คือ พิษของเรา ด้วย
One must always be willing to change.
การปาขวด อันนี้ผมไม่ได้ full damage full damage ผมเท่าไหร่วะ อ่ะ นี่ อันนี้คือ full damage ผม อัพมือเปล่าปุ๊บ นี่ damage chaos ต่อเลย พิษเราเป็น damage chaos นะครับ อัพมาถึง node นี่เลย อันเนี้ย node เนี้ยดี skill chaos ทุก skill ก็คือ skill พิษของเราทั้งหมดบวกอีก1เลเวล อัพขึ้นมานี่ต่อ เอา node พิษ เพิ่มจำนวนค่าสถานะของพิษก็คือว่า damage พิษเราจะแรงขึ้น อารมณ์ประมาณนั้น อัพมา2 node นี้พอนะ แล้วก็อัพต่อ อัพมานี่ มานี่ นี่ recharge พลังชีวิตแทนโล่พลังงาน การเติมพลังชีวิตจากขวดยาจะส่งผลถึงแทนโล่พลังงาน ก็ประมาณว่าเราเติมเลือดอะขวดเลือด เนี่ย มันก็จะรีโล่พลังงาน ของเราต้องพอสมควรที่แบบว่าเอาของโล่พลังงานนะ อันนี้ก็ได้เป็นเพิ่มอัตราการหลบหลีก เพิ่มโล่พลังงาน อันนี้ก็จะได้หลบกับได้โล่ เราอาจจะยังไม่อัพก็ได้ ถ้าแบบว่าของเรายังไม่ได้ทำ เราก็อาจจะอัพยาวขึ้นมานี่เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้เป็นอะไร เพิ่มอัตราคิเรายังไม่ต้องสนก็ได้นะ อัพมาเอานี่ก่อน นี่ก่อนเลย ไอ้พวกเนี่ย damage chaos เนี่ย อัพมา อัพ2 node นี่เต็ม เราเริ่มจะมีของแล้ว พอเราเริ่มมีของปุ๊บ เราก็จะมีโล่ทำของเหมือนที่ผมบอก ทำของใส่โล่พลังงาน เพิ่มอัตราโล่พลังงาน เอาโล่เยอะๆเลย เราก็จะมาอัพนี่เลยนี่ สูญเสียพลังชีวิตกลายเป็น1 พลังชีวิตกลายเป็น1นะ แต่คุณจะไม่ได้รับ damage chaos คุณจะไม่ได้รับ damage chaos ซึ่งถ้าคุณจะอัพ node เนี้ย คุณต้องมีโล่พอสมควรแล้ว คุณก็มาอัพนี่ เพิ่มโล่ เพิ่มอะไร ตรงนี้สำคัญมากสำหรับสายนี้ โล่ยิ่งเยอะยิ่งดี อัพยาวมานี่ มาเอา INT เห็นปะ INT 25 INT 8อันนี้ได้โล่พลังงาน อัพถึง node นี้ เพิ่มโล่พลังงาน อัพยาวชักลงมา นี่ เมาส์ node นี้ต่อ ถึงประมาณนี้ โล่พลังงานสูงสุดนี่ตรงนี้ แต่เวลผมยังไม่ถึงนะ ถ้าอัพ node เนี่ย ทั้งหมดเนี่ย เวลประมาณ8 92 เวลผมยังไม่ถึง 92 ก็มันจะมาถึงตรงนี้ 92 เดี๋ยวอีก ยิบยิบย่อยๆ ถ้าแบบ 95 เนี้ย เดี๋ยวผมมาอธิบายอีกทีว่าจะอัพอะไรต่อ แต่เอาจริงๆก็แล้วแต่ผู้เล่นเลยครับ ขาดเหลืออะไรก็อัพตามนั้นได้เลย อาจจะไปอัพแบบเพิ่ม damage ก็ได้ เพิ่ม damage พิษเนี่ย มันมี skill ไหนบ้าง เดี๋ยวผมลืมแล้วเพิ่มอัตราการหลบหลีก อันนี้ก็ได้ อัพหลบก็ได้ จะไปอัพหลบก็ได้ทำให้คุณแบบพิ้วๆขึ้นหน่อย ผมอัพผมเล่าข้ามไปนะก็คือว่าพอมีของถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บคุณก็มาลงนี่เลยก็ได้ความเสียหายคิ พิษเราก็ติดคิปลาขวดก็ติดคิ ปลาขวดติดคิพิษก็ติดพิษก็ติดคิ ซึ่งสายผมอ่ะมันก็จะคือสาย ถึกหน่อยแล้วก็ติดคิ damage พิษอาจจะไม่ได้จ๋าเหมือนของคนอื่นแต่ว่า ถ้าติดคีอ่ะแรงแรงแน่นอน ก็คือต้องทำของที่มันบวกเปอร์เซ็นต์คีกับเพิ่ม damage critical จำเป็นมากส่วน Jewel ผมใส่เป็นไอ้นี่ เพิ่มจำนวนค่าสถานะพิษอันนี้ก็คือพิษเราแรงขึ้น 15% เพิ่มความเสียหาย projectile พิษเราก็เป็น projectile เพิ่มโบนัสความเสียหาย critical เห็นปะ เป็นไปได้ต้องมี 3 อย่างก็คือ เพิ่มความเสียหาย projectile เพิ่มจำนวนค่าสถานะพิษ แล้วก็เพิ่มโบนัส critical พิษเราติดคีได้เหมือนที่ผมบอก เห็นปะผมก็ใส่คล้ายๆกัน ใครมีทุนเยอะก็หาดีๆใส่หน่อย นี่ เห็นปะ เพิ่มคี แต่นี่ผมมาใส่แก้ขัดมันไม่มีความเสียหาย projectile ใส่ไว้ก่อน ยังไม่ได้ทำของอีกทีนึง เนี่ย อันนี้ก็มาใส่แก้ขัดเหมือนกันเนี่ยเพิ่มโล่สูงสุดมันก็ได้โล่มันก็โอเคนะ <laughs> ก็ใส่ไปใส่เล่นๆเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำของ มาถึงแบบ passive อาชีพเนาะ passive อาชีพ คุณจะมีแต้มไม่ถึงแน่นอน ถ้าคุณอัพขวดนี้ แล้วคุณก็อัพนี่ต่อคุณต้องอัพมานี่เพื่อเอาแต้ม passive เพิ่ม อันนี้ได้1มาถึง node นี้คุณจะได้5เป็น6คุณจะอัพฟรีเลย6อ่ะ6จุดอ่ะ จำเป็นมาก สำหรับ สายนี้นะจำเป็นมาก แล้ว พอได้แต้ม78นี่คุณมาอัพนี่ พิษแรงขึ้นอีก 12% สถานะพิษ ความเสียหายสูงสุด อันนี้ก็ ประมาณแบบว่า พิษมันจะแบบติดไปหาตัวข้างๆแล้วก็นี่ก็แรงอีกเห็นปะ เพิ่มจำนวนสถานะพิษของคุณที่ส่งผลต่อศัตรูพร้อมกันเป็น2เท่า ลดระยะเวลาของพิษลงอีก35อารมณ์ประมาณเหมือนพิษติด stack มั้ง ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ก็ คร่าวๆก็จะประมาณนี้เลย นี่อัพหลบ เคลื่อนที่หลบเคลื่อนที่เห็นปะ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่4เพิ่มอัตราการหลบอีก20ได้เด็ก ได้หลบ อัตราการหลบ 25% เพิ่มอัตราการหลบ 25% หากคุณกิ้งหลบมาเร็วๆนี้ คือกิ้งเอาไว้หลบตีนนั่นแหละ กิ้งเสร็จแล้วคุณก็ได้หลบ เนี่ยมันก็จะเป็นหลบคิ หลบคิซึ่ง damage chaos เราไม่ต้องกลัวอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่โดน damage chaos โอเค ก็ประมาณนี้
A shift in my training can't hurt.
ส่วนของ skill อะนะ เหมือนที่ผมบอกไป นี่ สิ้นหวัง ลดต้าน chaos ของมอน หรือเอาไว้ burst บอสนั่นแหละ ก็คือมันโดนพิษแรงขึ้น เพราะว่ามันโดนลบเกราะต้านไป skill นี้ก็เหมือนเดิมที่ผมบอก ใช้2 skill นี้ใส่บอส skill นี้ ยิง projectile สเกตยิงออกไป mod ที่ส่งผลจำนวน projectile ส่งผลต่อเกียวสุดท้ายสร้างสถานะแพ้ critical ก็คือต้านคิของมอน ต้านคิของบอสจะลดลง จำเป็นนะ เพราะว่าเราอ่ะมันเป็น ขวดสายคิ ยิ่งคิแรงยิ่ง burst ไป ของผมก็ไม่ได้สุดหรอก ของผมที่ทำอยู่รวมๆตอนนี้ก็ประมาณ 4-5 ดีบายประมาณ4 ดีบายแหละ ไม่ถึง5ไอ้ buff พวกนี้ก็ buff ช่วยชีวิตอ่ะ แล้วนี่ skill สำคัญ skill รีขวด รีขวดของเรา พยายามใส่ขวดที่แบบว่ามันมี ชาร์จ120 ถึง 125 เป็นไปได้ก็ใส่ตันไปเลย ก็ดี เพราะว่าเรามีนี่รีขวดอยู่นี่ จริงๆอ่ะสายเราอ่ะนะ มันบิวได้อีกเยอะเลย เข็มขัดผมยังไม่มีนะ เข็มขัดไอ้เพิ่มไอ้ประสิทธิภาพของแหวนอะผมยังไม่มี มีเข็มขัดละหนึ่งมีอะไรอีกอะที่ต้องทำเสื้อผมก็ต้องเปลี่ยนนะ เสื้ออันนี้ผมใส่เพราะมันได้ต้านธาตุ3ธาตุเยอะไง จริงๆต้องใส่บวกโล่พลังงานไปอีกก็ได้ ไม่ก็หาเสื้อไอ้เสื้อต้านธาตุอะถ้าแบบของแบบฟูๆเลยใส่เสื้อต้านธาตุ ธนูก็ ไอ้นี่ก็หาดีกว่านี้ อันนี้ผมได้มาถูก อันนี้ยอมรับเลยผมได้มาถูก ผมได้มาประมาณ50 EX ตอนนี้น่าจะประมาณสัก1 DY มั้ง อาจจะนะ ไม่แน่ใจ ธนูมันก็ได้มากกว่านี้ครับ จริงๆธนูอ่ะผมใส่อันนี้ตั้งแต่สายเก่าแล้วนะ ก็คือเพิ่มความเร็วในการโจมตี ก็คือปาไวขึ้นอ่ะ ผมใส่พลาดไป ถอดออกไม่ได้ จริงๆอ่ะ อาจจะใส่เพิ่มความเร็วแค่ 5% เม็ดหนึ่ง และอีก2เม็ดก็เป็นเพิ่ม damage พิษก็ได้ ไม่ก็ damage ขี้ไปเลย ของก็หาพวก โล่พลังงาน แล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยโบนัสความเสียหาย critical อ่ะ พยายามหาใส่ถุงมือมันมีนะออฟโบนัสไอความเสียหาย critical ถ้าไม่ได้โบนัสอย่างน้อยก็ เอาเปอร์เซ็นต์ critical ก็ยังดี เพราะว่า critical มันจะได้ติดบ่อยขึ้น ถึงมันจะเบา แล้วก็ รองเท้านี้ก็เหมือนเดิมครับ ไม่เกิน 3 EX หรอก รองเท้าเน่าเปื่อยก็คือใส่เสร็จแล้วเดินเหยียบศพเหยียบเหยียบไป ก็แค่นั้นเอง ศพก็แตกแตกแล้วก็ทำ damage อธิบายต่อก็คือถุงมือ ถุงมือเนี่ย ถุงมือนี้นะ ที่ผมเอาไว้ใช้อ่ะ เพราะว่ามันบวกเปอร์เซ็นต์ cri เยอะมาก เพิ่มโอกาสปะทะ critical ของตัวละคร 25%เพิ่มความเร็วการโจมตี 5 เพิ่ม DEX 15 โบนัสความเสียหาย critical ของคุณเท่ากับ 300%ก็คือว่าเราจะ cri แรงและ cri บ่อย ถ้าสำหรับใครสายฟาร์มไม่ค่อยแบบอยากลงบอสอะไรไม่จำเป็นก็ได้นะ ผมซื้อมาอันเนี้ย1 DY เลย อันนี้คือ1 DY เลย หลักๆก็ ประมาณนี้ครับผมมัน ไม่ได้เข้าใจ ยากมั้ง คลังผมก็โคตรรกเลยเนี่ยตอนเนี้ย โอเคครับผม ไอ้นี่นะ ใครอยากได้หิน18ก็บอกนะ ผมมีเยอะเกินอ่ะ เก็บ เพลินเกิน เต็มคลังไปหมดอ่ะ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ละกัน วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับผม หากชอบและ ถูกใจก็ฝาก กดติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับ หรือว่าสงสัยตรงไหนก็จะมาอธิบายให้นะครับผม ส่วนเรื่อง เสียง ส่วนเรื่อง mod เสียง mod เสียงผมจำไม่ได้จริงๆ ขอโทษด้วย ผมจำไม่ได้จริงๆ ว่าเพื่อนผมส่งไว้ให้ใน Discord ลิงก์ไหน ผมหาไม่เจอจริงๆ แต่ว่ามันมีอันแจกอยู่ ถ้าสำหรับใครไม่มีเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์แจกไว้ให้นะ คอมเมนต์มาได้เลย โอเคครับผมก็สวัสดีครับ ประมาณนี้เลย